มาแกะอันนี้กัน อันนี้คือเพื่อนให้มาก็เลยเพื่อนเขาแกะไปแล้ว อยากได้ ตัวนี้ ตัวนี้ กับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ secret ที่เหลือ ตัวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวเอาเฟเอฟเฟกต์แบบออกได้ไหมไม่เอาดีกว่า มันเสียงดังอะตัวเนี้ย ให้นึงโฟกัสแป๊บ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวไหนอีก ตัวนี้ ไม่แก มันไม่จะไม่ดูการ์ด โฟกัสดูการ์ดหน่อย
อุ้ยแม่งหลุด
<laughs>
ตกใจ
อุ้ย แต่ว่าเพื่อนเขาเนี่ย ว่าอ้วนเพราะว่า โอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่แป๊บนึงเพราะอ้วนอยากได้ตัวไหนอยากได้ตัวไหนในนี้
ที่ไหนวะ ตัวตัวข้างบนสีชมพูตัวแรกอะชอบเลยแหละ
ตัวนี้นะ
ตัวแรก
ตัวนี้
เป็นจริงนะก็ชอบตัวนี้นะ
เอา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 ที่อยากได้จริงๆอ่ะอันนี้ไม่ได้บังคับแค่อยากถาม
เอาตัวตัวแรกอะตัวแรกอะได้
ตัวที่ตัวนี้นะ
อืม
อ่ะมีตัวอื่นอีกไหมเขาอยากได้ตัวนี้ คนคนที่บ้านเขาอยากได้ตัวนี้ เขาอยากได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แค่นั้นแหละ แล้วก็มิกกี้เมาส์ แล้วก็มิกกี้เมาส์ป้าอ้วนอยากได้ตัวไหน อ่ะให้ป้าอ้วนดูการ์ด
ว่าทำงานละ
มันมีการ์ดด้วยอ่ะให้ดูการ์ด เฮ้ย เป็นไรวะ เฮ้ยเราลองดูสีมาเอ้ยมันดำดำมาก มันดำดำอ่ะ
คุณคุณปิ่นเนาะ จริง
มาแกะเถอะส่งวิธีละ
แผนก
ให้ทุกคนให้ทุกคนเลือกนะคะว่าอยากได้ตัวอะไร
แผนกคลังพัสดุ
ก็บอกคลิปที่มันพิมพ์ได้เนาะเดี๋ยวเราไปอ่าน ให้ตัวนี้หรือว่าทุกคนเอ้ยเราอยากได้ทุกตัวใน secret เลย มา อยากแกะ มา เฮ้ยอันนี้เท้ามัน เอ๊ะ ตัวอะไรวะ อุ้ย อุ้ยตัวนี้น่ารักกว่าที่คิดอ้าว อ้าว ฮะ ปืนน้อง <laughs> ตกใจคิดว่าปืนไหน ปืนน้องอยู่นี่มีอะไรอีกไหม อุ้ยน่ารักมาก เดี๋ยวมาต่อ อี พี ต่อไป ต่อเดี๋ยวต่อ อี พี สอง